ตินวิ่งไล่แม่อ้วนขึ้นไปบนต้นไม้ ไปเรียกตั้งนานก็ไม่ลงมา เลยปีนต้นไม้ไปอุ้มตินเข้าบ้านก่อน แล้วก็ออกมารับอ้วน นี่ ก็มาเห็นอ้วน นั่งจ้องกันอยู่กับวัวอีก มีรั้วกั้น มีรั้วลวดหนามกั้นอยู่ ไม่รู้ว่าคุยกันแบบไหน แบบมิตรภาพหรือมิตรจี้ เข้าบ้านกันเถอะปะ วัวก็ไปกินข้าวปะเจ๊เทให้แล้ว เจ๊เทข้าวให้แล้วไปกินข้าวได้แล้วปะ อ้วนเข้าบ้านกันปะเราอะ วัวไปกินข้าวนะปะ วัวให้จับหน่อยสิให้จับแล้วเดี๋ยวพาไปฉีดยา พาไปฉีดวัคซีน จะได้แข็งแรง ไปเข้าบ้านกัน คันยุงกัด เจ๊เป็นไข้เลือดออกพอดี